น้ำไหลนะครับ น้ำไหล
ขึ้นไปใหม่ได้ไหม หรือว่าลงไปแล้วก็เดินเข้าไปหานู่นก่อนเดินเข้าไปหาตอ
ลงสู่พื้นน้ำ แล้วนะครับ สถานที่ปฏิบัติการค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แล้วก็เป็นอุปสรรค พอสมควร นะครับ เนื่องจากว่ากระแส
ไว้ตรงนี้สักคืนนึง คนได้ไม่ต้องมาหาปลากันอีก
ตอนเกิดเหตุเขามาจับปลาตรงนี้เหรอแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ใช่ค่ะ จมน้ำค่ะ จมตั้งแต่ใต้สะพานแล้วก็ศพน้องอ่ะมาจมอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อืม นานไหมช่วงที่จมเนี่ย
นี่เจ้าอะไรเป็นนั้นเป็นนั้นมันนี่เรา จมไปเป็นชั่วโมงอะค่ะ
เป็นชั่วโมงเหรอ เรามาจับปลากี่คนครับตอนมา
งาเราแพนเอาไปเนี้ยล่ะเลย มา3 คนค่ะ
มาสามคนนะลงจากตรงนี้เลยไหมหรือว่า
ไปแพ้กูล่ะได้
เราคลองมาเรื่อยๆเลย
นู่นนะคะ จากนู่นนะว่ายมาตรงนี้ค่ะ
อืมครับแล้วเขาก็จมน้ำหายไปเลยเหรออยู่ดีๆอ่ะ
จมตรงใต้สะพานเหมือนน้องเหนื่อยค่ะ
อืมครับ
เหนื่อยมือไม้อ่อนแรง
แล้วเขามีที่พักอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
มีค่ะอยู่บางปลาค่ะ
อ๋อที่พักอยู่บางปลานะวันนี้วันหยุดเราก็เลยพากันมาจับปลากันไง
ค่ะ มาจับปลาค่ะ
ครับ มากันสี่คนนะมาสี่คนสามคนเหรอ
สามค่ะสาม